สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับในตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่ 31 นะครับเดือนกรกฎาคมครับเข้าวันสุดท้ายของเดือนแล้วนะครับแล้วก็ วันถัดไปนะครับก็เดือนสิงหานะครับวันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะครับเดี๋ยวเดือนนี้ผมจะหาฤกษ์งามยามดีนะฮะเดือนที่แล้วจะทำแต่ผมไม่ได้ทำครับโอ้โหภารกิจเยอะจริงๆนะฮะเดี๋ยวเดือนนี้จะทำแล้วนะฮะจะมาลงว่าเดือนนี้มีวันอะไรดีๆบ้างครับในการออกรถในการขึ้นบ้านใหม่ในการตัดผมแต่งผมนะครับหรือว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายต่างๆนานานะครับเดี๋ยววันนี้จะ ทำเดือนนี้ครับทั้งเดือนให้นะฮะโอเคครับต่อมาฮะเรื่องของ นอกจากไม่มีเรื่องงามยามดีต้องบอกกันนะครับว่าช่วงนี้นะครับดาวย้ายนะฮะดาวพุธเขาย้ายนะครับเมื่อวันก่อนนะครับพอย้ายมาปุ๊บนะครับมันก็มีเรื่องของช่วงนี้อารมณ์คนจะไวนะฮะดาวพุธมันคือดาวแห่งไหวพริบเนี่ยก็อารมณ์เขาเรียกว่าความคิดนะครับคิดพูดอ่านเขียนไวนะครับเพราะนั้นช่วงนี้เขาจะเดินเร็วเป็นพิเศษฉะนั้นช่วงนี้คนจะคิดเร็วทำเร็วนะครับตัดสินใจเร็วนะครับโมโหง่ายนะแล้วก็หงุดหงิดง่ายนะหรือปากไวนะครับนี่เขาว่าพุธมันคือสัญลักษณ์คือปากด้วยครับช่วงนี้ปากไวมันก็เลยมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยสังเกตไหมคนรอบข้างเราช่วงนี้ปากเสียช่วงนี้คุยอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องหรือคุยอะไรบางที บางคนหรือว่าช่วงนี้เราทำไมปากจัดจังเลยอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีนะบางคนก็จะรู้สึกตัวเองได้นะครับแล้วก็โอเคก็บอกให้ฟังกันนะฮะช่วงนี้ระวังอารมณ์แล้วก็คำพูดวาจาโมโหใครโมโหแฟนโมโหหัวหน้าอย่าพิมพ์นะฮะเคยเห็นหลายท่านแล้วที่เวลาโมโหเราโอ้โหใส่แหลกครับติ๊ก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 ครับส่ง enter ปึ้งเข้าเพจของตัวเองหรือ Facebook ของตัวเองนะครับเสร็จแล้วนะฮะเนี่ยอาจจะเดือดร้อนเพราะว่าอารมณ์ไวแบบนี้นะครับโอเคครับแล้วก็ เรื่องของเลขมงคลก่อนนะครับเดี๋ยวลืมฮะช่วงนี้เลขมงคลมีดังนี้ครับเลขแรกครับคือเลข2ครับเลขต่อมาฮะคือเลข8ครับแล้วก็เลขต่อมาครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีนะฮะคือเลข7ครับแล้วก็สุดท้ายที่ใช้ได้และใช้ได้ดีคือเลข4ครับสีที่ถูกออกสีเลขที่ไม่ถูกโฉลกบ้างนะฮะเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข6ครับสีที่ถูกโฉลกครับในช่วงวันนี้นะครับสีแรกเลยนะครับคือสีเหลืองครับสีต่อมาคือสีแดงนะฮะสีต่อมาคือสีเขียวครับแล้วก็สีสุดท้ายคือสีดำฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับคือสีฟ้านะครับสีเดียวนะครับ แล้วก็นะครับนี่เรื่องของ ลืม พูดถึงเรื่องของหนังนะฮะบุพเพสันนิวาส2ใครไปดูมาเป็นไงบ้างนะฮะเขียนมาคุยกันบ้างเราเคยพูดถึงนะฮะว่าช่วง ตั้งแต่ดาวมฤตยูย้ายนะครับแล้วก็มีดาวพฤหัสนะครับที่โคจรถอยหลังเนี่ยนะฮะมันจะมีอะไรที่เก่าๆโบราณโบราณจำได้ไหมฮะมันจะกลับมาบูมอีกนะเห็นไหมหนัง ย้อนยุคเนี่ยย้อนยุคนี่ก็ โบราณแล้วนะต่อมาคือหนังที่เคยมีชื่อเสียงนะอย่างบุพเพสันนิวาสนี่เคยลงเป็นละครนะครับก็กลับมาทำเป็นหนังนะฮะนี่ผมเห็นรายได้วันแรกนี่50กว่าล้านเลยนะไม่ธรรมดานะฮะใครที่ดูแล้วมาบอกกันว่าสนุกไหมนะครับ นี่แหละก็ อย่างนี้คือตัวอย่างครับเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่ย้อนยุคอะไรที่เคยเป็นนโยบายเก่าๆเอากลับมามันอะไรที่เคยมีชื่อเสียงหรือสถานที่ใดที่เคยมีประวัตินะครับสตอรี่นะครับเอามา จัดแต่งหน่อยเดี๋ยวพื้นที่นั้นบริเวณนั้นนะครับมันจะบูมขึ้นมาได้อีกหรืออาหารบางชนิดนะครับสินค้าบางอย่างนะอะไรพวกนี้นะนี่เป็น guideline สำหรับคนที่อยากหาอะไรทำนะฮะเราจะได้มีไกด์นะครับในการที่จะคิดแล้วก็ทำออกมานะฮะโอเคนะครับแล้วก็ ผมทำคลิปนะครับเรื่องของการย้ายเมืองหลวงนะครับหลายคน เคยได้ยินข่าวว่า ย้ายเมืองหลวงดีไหมทะเล มันจะท่วมแล้วนะครับน้ำทะเลหนุนนะฮะแล้วก็กรุงเทพมันทรุดลงทุกปีอะไรประมาณนี้ครับจนมีรายงานที่เขาบอกว่า อีกประมาณ80 ปีนะครับ80 กว่าปีกรุงเทพจะจมน้ำคือจมนี่ไม่ใช่แบบโอ้โหขึ้นเหนือหลังคานะฮะแต่ว่ามันจะทรุดไปในตำแหน่งหรือว่าในพื้นที่ที่น้ำมันเข้ามาสร้างความเดือดร้อนนะครับมากขึ้นได้ประมาณนี้นะฮะนี่คือสิ่งที่เป็นรายงานซึ่งจริงๆแล้วเขาดูเขาสำรวจนะครับว่ากรุงเทพเนี่ยอยู่อันดับ 5 เมืองหลวงที่มีโอกาสน้ำท่วมถึงนะครับอันดับ1คืออินโดนีเซียครับและอินโดนีเซียเขาย้ายแล้วนะฮะย้ายจากจาการ์ตานะครับแล้วก็ไปอยู่ กาลิมันตันนะครับก็บูมเลยนะก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเยอะนะครับ ก็เรียกว่าบางคนเขาก็หรือย้ายดีหรือย้ายไม่ดีอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยนำนะครับในมุมของโหราศาสตร์ว่ามีโอกาสย้ายไหมนะครับแต่ก็จะไม่บอกว่าย้ายแล้วดีมากหรือย้ายแล้วแย่มากนะครับก็ให้ดูว่าถ้าในมุมโหราศาสตร์เนี่ยจากนี้ไป 30-60 ปีนะฮะ ไม่ต้องเอาแบบบางคนบอกว่าภายใน10 ปีนี้ผมว่าไม่10 ปีหรอกครับเอา 30-60 ปีนะครับมันมีโอกาสย้ายไหมนะครับแล้วถ้าย้ายมันมีอะไรดีขึ้นในมุมไหนนะครับย้ายแล้วมีคนบอกว่าย้ายแล้วดวงเมืองมันจะเปลี่ยนนะฮะเอาจริงๆนะผมว่าดวงเมืองเนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนนะฮะเพราะว่า เราเคยทำท่าจะย้ายนะครับมา3ครั้งแล้วนะครับครั้งแรกสมัยจอมพลป.ปี 2400 ประมาณ 86-87 นะฮะไปตั้งแถวเพชรบูรณ์นะครับทำหน่วยราชการอะไรบางส่วนทิ้งๆไว้บ้างแล้วนะฮะช่วงนั้นมี มันก็รบกับญี่ปุ่นนะครับก็เลยต้องมีข้ออ้างในการที่จะตั้งฐานทัพอะไรใหม่ๆนะครับประมาณนี้หรือว่าตั้งฐานรับนะใหม่ๆนะแล้วก็มาอีกครั้งนะครับก็คือสมัยพลเอกชวลิตนะครับก็จะมองเล็งไว้ฉะเชิงเทราแล้วก็มาสมัย อ <coughs> ดีตนายกทักษิณนะครับก็มาเล็งไว้ที่นครนายกอะไรประมาณนี้นะครับคือมันเป็นนโยบายนะครับที่มีการตั้งข้อสังเกตว่า เหมาะไหมนะครับเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจเราก็จะได้ข่าวได้ยินนะฮะมาเยอะละแต่ในมุมโหราศาสตร์นะครับผมก็วิเคราะห์ในดวงนี้ไว้นะครับลองพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆว่า ย้ายไปยังไงนะฮะถ้าความรู้สึกเรานะเอาแบบไม่ต้องฟังยังไม่ต้องฟังหรือยังไม่ต้องดูหรือเอาแค่แบบความคิดที่เราเห็นประสบการณ์ที่ผ่านมานะฮะรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอยากรู้ว่า อยากย้ายไหมนะประมาณนี้นะครับจริงๆเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องล่อแหลมนะฮะในการที่จะย้ายหรือไม่ย้ายอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราดูทั้งโลกนะฮะเราไม่ดูประเทศเราประเทศเดียวนะฮะทั้งโลกเนี่ยหลายประเทศเขาก็มีการย้ายนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นพม่านะครับเนี่ยจากย่างกุ้งไปเนปิดอร์นะฮะแล้วก็จากริโอครับคือบราซิลนะฮะก็ไปบราซิเลียนะฮะก็มีหลายประเทศเขาย้ายนะครับมันก็มีหลากหลายแบบนะครับก็ให้ตั้งข้อสังเกตนะฮะว่า มันต้องมีภัยพิบัติหรือว่าเมืองล้นแล้วนะครับหรือว่ามันมีถ้าสมัยโบราณมันก็จะเป็นพวกโรคระบาดนะครับเลยมีการย้ายนะครับเรื่องของเมืองหลวงเพื่อนๆว่าเป็นไงฮะก็ถามเล่นๆคุยๆกันนะฮะว่า ย้ายแล้วเป็นไงนะฮะหรือว่าอยากย้ายไหมนะครับหรือว่าถ้าย้ายแล้วคิดว่ามันดีขึ้นหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีตุลพิจิกแล้วก็ราศีธนูครับวันนี้เริ่มที่ราศีตุลนะครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะครับวันนี้จะดู ยุ่งๆนะครับคืออะไรก็ไม่รู้นะเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเช่นยกตัวอย่างนะฮะสมมุติว่าเราจะไปไหนอยู่ดีก็เปลี่ยนแผนหรือว่าจะเดินทางไปไหนแล้วก็มีคนผิดนัดหรือว่าล่าช้านะแล้วก็เดินทางช่วงนี้นะครับติดขัดนะครับฉะนั้นวันนี้คือเป็นวันที่ดู เรียกว่าอารมณ์หงุดหงิดสักหน่อยนะครับในสภาพแวดล้อมของเราที่จะเจอรอบข้างนะครับในช่วงวันนี้ถ้าเราได้ออกไปข้างนอกนะครับ แต่ทั้งนี้ครับก็ต้องบอกว่าดาวประจำตัวของคนราศีตุลคือดาวพระศุกร์ครับแล้วก็ยังอยู่ในตำแหน่งอยู่เขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งดาวพระพุธนะฮะคือมันอยู่บ้านเดียวกันแล้วทีนี้ครับมันมีข้อดีครับคือการคุยการเจรจาการติดต่อการต่อรองการ จะทำอะไรเพื่อความสำเร็จนะครับสุดท้ายวันนี้จะสำเร็จนะครับวันนี้เป้าหมายที่ทำมาสำเร็จแต่กว่าจะสำเร็จยุ่งยากแล้วก็ระวังเรื่องคนแล้วก็เรื่องการเดินทางแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายวันนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มันมีค่าใช้จ่ายที่ทั้งปรับปรับฉับพลันด้วยแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสังคมคืออาจจะมีการนัดหมาย หรือว่าไปไหนมาไหนหรือว่าพบปะผู้คนนะครับมากหน้าหลายตาบางคนอาจจะเรียกว่าซื้อของก็ได้นะฮะซื้อของเข้าบ้านซื้อของคือค่าใช้จ่ายแบบจำเป็นทั้งนั้นเลยนะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะครับโอ้โหไม่ได้ค่าใช้จ่ายจริงๆวันนี้กระจุกกระจิกค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ยังหมุนเงินได้ทันทีนี้ครับต้องบอกว่าช่วงนี้ครับดาวพุธนะครับอยู่คู่กับดาวพระจันทร์นะครับหรือว่าภารกิจคือดาวพระจันทร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เด่นนะครับฉะนั้นช่วงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามีเรื่องของคนช่วยเหลือถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามหรือเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามจะมีคนช่วยเหลือนะครับวันนี้มีลาภปากมีของกินอร่อยๆด้วยนะแล้วก็นะครับประการต่อมา ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในตำแหน่งภพกรรมะคืองานนะครับอาทิตย์มันคือความร้อนนะครับแปลว่าวันนี้อยู่ที่ไหนไม่ได้นานนะครับอยู่แป๊บนึงก็ต้องเปลี่ยนที่หรือไม่ก็อยู่แล้วมันร้อนร้อนใจนะครับกะว่าอยู่บ้านทั้งวันอยู่ดีก็ออกไปข้างนอกดีกว่าหรือว่าทำอะไรดีกว่าเงี้ยครับคือไม่ได้พักไม่ ได้อยู่ที่ไหนที่หนึ่งนานๆประมาณนี้นะครับมันร้อนที่อยู่นะฮะแต่ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรที่น่าซีเรียสนะครับก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้ดูวุ่นๆนิดนึงเนาะโอเคต่อมาเรื่องความรักครับช่วงนี้คนที่โสดนะครับเด่นการพูดคุยหรือว่าใกล้ชิดกับใครคนจะชอบเราช่วงนี้เป็นช่วงที่มีเสน่ห์นะคุยอะไรกับใครหรือว่า รู้สึกดีกับใครนะครับคุยเขาเขาจะรู้สึกดีกับเราด้วยนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนความรักวันนี้เด่นด้วยนะฮะมีดวงช่วยเหลือเกื้อกูลหรือว่ามีอะไรที่จะแบบไปไหนไปไหนด้วยกันนะฮะหรือแฟนทำให้เรามีความสุขนะครับบางทีก็อาจจะช่วยเหลืออะไรบางอย่างเราวานให้ทำอะไรให้ก็ทำตามอะไรประมาณนี้มันก็มีความสุขแล้วนะครับบางทีเขาว่าความสุขมันไม่ใช่ว่าต้องทำอะไรให้แบบมากมายเพียงแต่ว่า ทำอะไรหรือว่าคุยดีๆนะครับสบายๆกายใจไปไหนที่แบบชิลๆนะครับไม่กวนประสาทก็มีความสุขละประมาณนี้นะครับโอเคต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวังร้อนในครับแล้วก็เป็นหวัดภูมิแพ้ครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวช่วงนี้ครับอาการปวดหัวนะครับคือมึนศีรษะแล้วก็เจ็บคอมีเสมหะหรือไอด้วยนะครับต่อมาครับชาวราศีพิจิกครับวันนี้กิจกรรมทำอะไรก็ตามเนาะต้องบอกว่า ระวังป่วยไข้ไม่สบายนะครับระวังสุขภาพเรื่องการโรคประจำตัวเก่าๆแล้วก็บางทีเคยเป็นอะไรอยู่นะครับบางคนแบบมักจะปวดหัวตัวร้อนนะเผลอหน่อยก็จะเป็นหรือบางคนมักจะเป็นภูมิแพ้อะไรประมาณนี้นะครับคือโรคประจำตัวเก่ามันจะรบกวนเรานะครับในช่วงวันนี้รวมไปถึงเนี่ยอย่างนะเรื่องของ การเงินครับวันนี้ค่าใช้จ่ายเยอะมีดวงเกี่ยวกับการซื้อของที่เราชอบแล้วก็ซื้อของเกี่ยวกับคนในครอบครัวแล้วก็มีดวงเดินทางระยะสั้นๆคนอาจจะเข้าห้างซื้อของเข้าบ้านหรือว่าไปนัดหมายพบปะผู้คนหรือว่ากับเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องนะครับหรือเดินทางกลับจากต่างจังหวัดอะไรก็ตามนะคือมันมีค่าใช้จ่ายจุกจิกนะครับนอกบ้านค่อนข้างพอสมควรวันนี้นะครับเป็นวันที่เวลาหมดไวอยู่ๆแป๊บๆนะครับเย็นหัวค่ำละไวแฮะเนี่ยคือมันมีอะไรให้ทำแล้วก็ดูไม่ได้ว่างนักนะครับฉะนั้นวันนี้ราศีพิจิกทำอะไรรีบทำนะเผลอๆเรามีโปรแกรมที่จะไปไหนหรือทำอะไรวันนี้อาจจะต้องเลื่อนหรือเปลี่ยนแปลงสถานที่เปลี่ยนแปลงเวลานะครับเพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อมมันไม่เอื้ออำนวยให้ทำทุกอย่างครบถ้วนที่เราตั้งใจในวันนี้ทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นวันนี้วางแผนงานหรือว่าวางแผนการเดินทางหรือจะทำอะไรหลวมๆหน่อยคือไม่ต้องแบบ 4-5 ที่ในวันเดียวกันนะครับเอาสัก 2-3 ที่ก็โอเคแล้วนะฮะแล้วก็เรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้ดาวการเงินค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะที่หลักๆเลยนะแล้วค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของซื้อของที่ชอบนะเดี๋ยวเจอของที่ถูกใจประมาณนี้นะฮะแล้วก็ประการนะครับในช่วงนี้คนราศีพิจิกครับมันมีคน พูดไม่เข้าหูนะฮะฉะนั้นวันนี้ต้องใจเย็นๆเพราะว่า อาจจะใช้ใครแล้วเขาไม่ทำตามหรือว่ากวนประสาทเราคือวันนี้อาจจะเหมือนกับชวนไปไหนแล้วไม่ไปเนี่ยมันก็ไม่เข้าหูแล้วนะมันคือไม่ตามใจวันนี้มีคนไม่ตามใจเรานะครับก็อย่าไปซีเรียสเครียดมากเกินบางทีมันก็มีบ้างนะครับให้รู้ว่าวันนี้คุยกับคนไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับคุยกับสัตว์คุยกับสัตว์เลี้ยงอะไรของเรารู้สึกสบายใจกว่าอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะต่อมาเรื่องของการเงินนิดนึงนะฮะช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของการใช้เงินแบบปุบปับฉับพลันออกไปนอกบ้านวันนี้ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าปกตินะถ้าเราคาดการไว้แค่ไหนครับมันจะมากกว่าที่เราคาดคิดไว้เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายแบบที่เราไม่คาดไม่ถึงมันจะมานะครับวันนี้นะแล้วก็เรื่องความรักครับช่วงนี้คนที่โสดเนี่ยเป็นช่วงที่มีเสน่ห์การพูดคุยกับใครหรือว่าชอบใครหรือจีบใครหรือว่า มีความสัมพันธ์นะครับกับใครอยู่นะมันก็จะลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เขาก็ช่วยเหลือเราบางอย่างได้นะครับวันนี้ก็เหมาะกับการพบเจอพูดคุยหรือว่าปฏิสัมพันธ์นะครับก็โอเคนะ ต่อมาคนที่มีคู่มีแฟนช่วงนี้ระวังทะเลาะกันกับแฟนหรือว่ามีเรื่องเล็กๆน้อยๆสั้นๆนะฮะอาจจะมีอะไรที่แบบขุ่นๆเคืองๆอยู่บ้างนะฮะแฟนกวนประสาทแฟนไม่ตามใจนี่แต่ว่าไม่มีอะไรที่น่าซีเรียสข้อดีครับในวันนี้มันมีดวงถ้าเรื่องความรักนะครับมันได้ไปไหนมาไหนด้วยกันหรือว่าได้ไปในที่ที่เราอยากไปนะครับช่วงนี้แฟนขี้บ่นหน่อยระวังนิดนึงนะบางทีเราอาจจะรำคาญนะฮะคุยไปคุยมาชอบบ่นนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ก็ระวังปากแฟนนะไม่ใช่มีเรื่องใหญ่แต่เล่าให้ฟังแต่ว่าบางทีไอ้เรื่องเล็กๆเนี่ยเคยเห็นไหมว่าเรื่องเล็กๆแต่ทะเลาะกันแบบโอ้โหเยอะแยะเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเตือนไว้ถ้าช่วงนี้แฟนพูดอะไรมาอย่าถือสาหาความนะครับต่อมาฮะเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับวันนี้ท้องผูกท้องเสียหลักๆเลยนะครับแล้วก็ภูมิแพ้ครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวครับในวันนี้เจ็บตานะครับแล้วก็เหมือนกับอักเสบในปากนะครับลิ้นฟัน พวกนี้มันเรียกว่าอักเสบในปากนะครับหรือปวดฟันเสียวฟันนะครับประมาณนี้นะช่วงนี้มีการคันตามเนื้อตัวด้วยครับต่อมาชาวราศีธนูครับวันนี้กิจกรรมครับหน้าที่การงานมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปไหนมาไหนหรือว่ามีดวงได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำนะครับวันนี้ถ้ามีความเดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ตามจะมีคนช่วยเหลือนะแล้วก็อย่างครับคนราศีธนูฮะ มีดาวพระจันทร์แล้วก็ดาวพุธนะครับอยู่ในภพสุภะเรียกว่ามันมีข่าวดีๆมีคนช่วยเหลือมีลาภปากให้กินอร่อยๆมีดวง จะบอกว่ามีโชคฟลุกๆนะก็ได้หรือว่าถ้าสมมติว่าเคลียร์งานแก้ปัญหาเรื่องงานหรือว่าทำอะไรที่เราคาดที่เราแบบกังวลไอ้เรื่องที่เรากังวลเนี่ย มันจะคลี่คลายนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดความกังวลเรื่องอะไรก็ตามนะครับในช่วงวันนี้หรือช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีทางแก้ทางออกเนาะก็ไม่ต้องกังวลนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของช่วงนี้ปากเป็นเอกพูดคุยอะไรด้วยตัวเองจะประสบความสำเร็จนะครับช่วงนี้ไอเดียดี มีอะไรใหม่ๆที่อยากคิดอยากทำอยากลองอยากเทสนะครับทำได้นะไม่ต้องไปกลัวนะครับ บางทีไอ้บางอย่างที่ทำมันอาจจะยังไม่สำเร็จในวันนี้แต่เราเห็นจุดบกพร่องและเราสามารถจะปรับปรุงและแก้ไขทำให้สิ่งที่เราวางแผนไว้ว่าอยากให้มันสำเร็จในเส้นทางใหม่ๆนะครับมันก็จะบังเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นคุณจะเริ่มต้นอะไรทำได้เลยนะครับตั้งแต่นี้ไปนะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ การเงินนะฮะช่วงนี้มุมดาวการเงินค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สังคมนะครับต้องบอกว่าใครที่แบบมีนัดหมายช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับงานสังคมเยอะซื้อนู่นซื้อนี่กินนู่นกินนี่นะครับค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ออกไปนอกบ้านค่าใช้จ่ายมากกว่าปกตินะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะแล้วก็ช่วงนี้มันมีดวงเกี่ยวกับการซื้อของปุบปับฉับพลันนะครับได้เจอของหรือว่าได้อะไรที่แบบจำเป็นต้องซื้อนะครับปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะครับก็โอเคครับไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าให้รู้ว่าระยะนี้นะมันมีดวงเกี่ยวกับการหมุนเงินใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับ หมุนเงินทันนะฮะยังก็เรียกว่ามันมีคนช่วยหรือมีทางแก้ทางออกในนาทีหรือวินาทีสุดท้ายเลยนะครับมันเป็นอย่างนี้เสมอนะฮะมันเป็น เหมือนกับอาจจะเคยช่วยเหลือใครมาก่อนนะครับในภพใดภพหนึ่งนะเพราะนั้นแต่ว่าช่วยอาจจะช่วยไม่สุดนะฮะฉะนั้นกลายเป็นว่า ถึงเวลาก็เดือดร้อนแต่พอเดือดร้อนแล้ว จะถึงวันที่ดิวที่มันจะต้องแบบ ชำระหนี้สินหรือว่าต้องใช้สุดท้ายมันก็จะมาในวันสุดท้ายพอดีเสมอนะครับโอเคความรักครับช่วงนี้คนที่โสดเป็นช่วงที่ โดดเด่นนะครับในการพูดคุยในการพบเจอนะครับในการที่จะอยู่ใกล้ชิดใครจากจีบใครช่วงนี้เป็นเสน่ห์เป็นมากๆเลยนะมีเสน่ห์พิเศษนะครับมีโอกาสที่จะ ทำอะไรก็ตามนะมันมีคนช่วยเหลือหรือว่าทำอะไรก็ตามมีคนตอบรับนะครับในสิ่งที่คุณ คุยกับเขานะครับฉะนั้นคนที่โสดเหมาะกับการจีบ หรือแสดงความรักแสดงความรู้สึกดีนะครับกับใครก็จะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วความรักวันนี้ก็เด่นนะครับในการพูดคุยช่วยเหลือนะครับกันและกันแล้วก็มีอะไรที่ได้ทำพร้อมๆกันหรือมีไอเดียในการที่จะซื้อหรือต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญต่อกันและกันนะครับก็เป็นช่วงที่ดีนะในการที่จะช่วยเหลือ คิดแผน ดำเนินการร่วมมือคืออะไรก็ได้ที่มันมีคำว่ากันและกันนะครับหรือว่าทำอะไรร่วมกัน สุดท้ายจะประสบความสำเร็จนะครับนะโอเคครับหรือว่าง่ายๆคือถ้ามีปัญหาแล้วปรึกษาหารือเขาเดี๋ยวเขาก็จะให้ไอเดียหรือว่าให้แนวทางอะไรบางอย่างขึ้นมาก็ได้นะครับประการต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับระยะนี้กรดไหลย้อนปวดหัวนะครับระวังเรื่องของเส้นผมผมหลุดผมร่วงนะฮะต่อมาท่านที่อยู่ในวัยสวเจ็บตาเจ็บคอมีเสมหะแล้วก็มีการปวดหลังหรือปวดก้นกบนะครับมาดูบทสรุปครับชาวราศีตุลครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีตุลเสื้อผ้าเน้นสีสว่างสดใสโงเ่เฮงหนึ่งของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ปากแล้วก็จมูกนะครับทำเหมือนกับทำให้มันเกลี้ยงเนียนนะครับหรือว่าล้างหน้าสะอาดก็ได้นะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของกิจกรรมครับหน้าที่การงานการทำสิ่งใดก็ตามวันนี้มันอยู่ความขลุกขลักก่อนหรือว่ามีการเปลี่ยนแผนเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนเวลาอะไรประมาณนี้นะฮะในการนัดหมายหรือในการเดินทางนะครับแล้ว อุปสรรคผมว่ามันจะแก้ปัญหาได้แต่ระวังการทะเลาะขัดแย้งหงุดหงิดนะครับในระหว่างเดินทางไม่ว่าจะเดินทางระยะใกล้หรือไกลช่วงวันนี้รู้สึกจะหงุดหงิดกับการเดินทางหรือหงุดหงิดกับคนข้างๆกันเลยนะใจเย็นๆนะฮะนี่มีอะไรที่มันอาจจะทำให้เราไม่ค่อยบันเทิงใจนักนะครับโอเคนะก็ใจเย็นแค่นั้นช่วยได้เยอะละโอเคครับต่อมาแต่ใช้เงินเยอะนะครับต่อมาครับชาวราศีพิจิกครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีพิจิกครับวันนี้อยู่ที่ตากับปากนะครับให้โดดเด่นเป็นพิเศษจะแต่งหน้าแต่งตาหรือว่าเขียนปากนะครับก็ได้ส่วน โงเ่เฮงเด่นนะครับแล้วก็เสื้อผ้าผมลืมเสื้อผ้านะครับช่วงนี้ครับราศีพิจิกเสื้อผ้าเน้นทูโทน2สีโดยเฉพาะใช้สีมงคลได้ยิ่งดีนะฮะแล้วก็เลี่ยงสีที่ไม่เป็นมงคลนะครับประมาณนี้แหละ แต่บางทีมันมีแบบเสื้อที่เตรียมไว้แล้วก็ไม่เป็นไรคุณก็หาสีมงคลอื่นนะฮะเอามาแทรกเอามาแจมเอา มาผสมด้วยก็ได้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เรื่องของกิจกรรมครับวันนี้คนราศีพิจิกมีดวงทำอะไรก็ตามระวังเรื่องของการเงินใช้เงินเยอะข้อ2ระวังแฟนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายข้อ3ช่วงนี้ ระวังแบบก็เรียกว่าหงุดหงิดกับแฟนเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับแต่ข้อดีเกี่ยวมันมีดวงเกี่ยวกับการใช้เงิน เกี่ยวกับสังคมนะเยอะอาจจะเป็นซื้อของนัดหมายเพื่อนฝูงไปเที่ยวหรือว่าทานอะไรก็ตามวันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายแบบที่ว่าหมุนค่อนข้างเยอะแต่ก็มีความสุขนะครับในการที่ใช้ แล้วก็มีคนช่วยเหลือถ้ามีเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะมีคนช่วยนะฮะ แล้วก็มีข่าวดีเกี่ยวกับการพูดคุยวันนี้ทำอะไรด้วยตัวเองพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองนะครับท้ายที่สุดจะสำเร็จวันนี้ปากดีมากเนาะโอเคนะครับจริงๆช่วงนี้มีเสน่ห์นะใครที่แบบจะทำอะไรที่ อยากคุยให้ใครหรืออยากทำอะไรกับใครนะฮะช่วงนี้ผมว่า พูดแล้วมีคนเชื่อถือนะครับ โอเคครับต่อมาชาวราศีธนูครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีธนูเสื้อผ้าเน้นนะฮะลายๆเข้าไว้ครับจะลายแบบไหนก็ได้นะจะเป็นลายเป็นการ์ตูนเป็น โลโก้เป็นอะไรกันนะครับคือลายๆคือไม่เรียบนะฮะหรือว่าจัดแบบจัดเต็มจัดอลังการนะครับได้เต็มที่เลยนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของ โหงวเฮ้งเด่นของใบหน้าครับวันนี้ หน้าตาล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็กลิ่นกายให้หอมแล้วก็เน้นที่ดวงตานะครับให้มีพลังเนาะแล้วก็กิจกรรมที่ทำครับวันนี้ทำอะไรก็ตามประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่ทำมีความขลุกขลักเล็กน้อยนะแล้วก็มีเรื่องเรียกว่าเร่งด่วนนะครับอาจจะต้องเดินทางปุบปับฉับพลันหรือว่าต้องตัดสินใจปุบปับฉับพลันนะแล้วก็อีกอย่างช่วงนี้ระวังเรื่องการเดินทางมันจะมีการล่าช้ากลางทางนะฮะแล้วก็ช่วงนี้พูดคุยอะไรก็ตามนะเป็นช่วงที่คุยแล้วคำพูดมีน้ำหนักมีคนเชื่อถือนะ รวมไปถึงสุดท้ายครับช่วงนี้อารมณ์มันสวิงอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไวเพราะฉะนั้นระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะครับมีคนป่วนอารมณ์เราเนาะโอเคครับ จบครับขอบคุณที่ตามมากๆนะฮะท่านที่ฟังคลิปนี้กลางคืนหลับสนิทและฝันดีแล้วก็ขอให้ท่านที่ฟังคลิปนี้ในวันถัดไปขอให้มีพลังกำลังแล้วก็มีพละกำลังที่จะจัดการกับทุกๆสิ่งที่เราต้องการนะครับร่างกายปลอดภัยด้วยนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ